ขอนำเสนอการสรุปธรรมะเป็นภาษากลางของคุณดีใจนามสมมุติครับ
กราบนอบน้อมนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะด้วยความเคารพอย่างสูง ข้าพเจ้าได้รับอนุญาตให้ได้มาเผยแพร่ธรรมในข้อธรรมที่มีหัวข้อชื่อว่าแก้กรรมที่ทำผิดไปแล้ว ขอเชิญญาติธรรมที่ได้สดับรับฟังธรรมนี้ได้พิจารณาไปกับข้าพเจ้าว่าในการทำความผิดไปแล้วที่เราทำไปจะแก้ไขได้หรือไม่ประการใดลองพิจารณาดูเอา ข้อหนึ่ง การที่เราทำความผิดไปแล้วโดยรู้ว่าทำแล้วก็ต้องเป็นความผิด สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ยังทำก็เกิดจากความที่เราตั้งใจทำจริง เราก็จะต้องได้รับผลในความผิดนั้นจริงๆเช่นกันเพราะเราตั้งใจทำมัน ส่วนประการที่สองแต่ถ้าเราทำความผิดโดยที่เราถูกใช้โดยการโดนหลอกเป็นเครื่องมือของผู้อื่นให้เราต้องทำความผิดนั้นลงไปแต่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันผลความผิดนั้นก็จะตกอยู่กับเราครึ่งหนึ่งเช่นกัน ประการที่สามถ้าเราทำผิดโดยที่เราไม่รู้และไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมันลงไปแต่เมื่อเราทำผิดแล้วเราก็สามารถแก้ไขโดยที่เราจะไม่ทำความผิดนั้นซ้ำซ้อนอีก ความผิดนั้นก็จะเกิดกับเราได้แต่ก็ไม่มากเหมือนความผิดประการที่ประการทั้งสองแรก ความผิดนี้ก็จะได้รับผลคือเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังได้รับผิดอยู่เช่นกันแต่สรุปทั้งสามประการนี้ที่เราทำผิดไปแล้วมันก็มีส่วนที่ทั้งที่แก้ไขได้และแก้ไขไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาความตั้งใจของเราที่จะกระทำมันผิดซ้ำซ้อนทำอีกหรือเปล่าเพราะถ้าเราไม่รู้ถึงเหตุผลที่เราจะทำทำเพื่ออะไรทำไปทำไมเราทำไปแล้วเราก็จะต้องได้รับผลทุกโทษนั้นกลับคืนมาสนองกับเราเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ควรหันหน้าตั้งตาตั้งใจทำความดีต่อไปเพื่อลบล้างความผิดชดเชยกับสิ่งที่ทำผิดพลาดไปแล้วจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาบั่นทอนกันได้ตามความเหมาะสม และเพื่อเราจะได้ไม่ต้อง เกิดปัญหาเกิดความทุกข์อีกต่อไปได้ สาธุ
ขอบุญกุศล ในการสรุปธรรมเพื่อเป็นธรรมทานในคราวนี้ ขอให้คุณดีใจนั้น สามารถที่จะดับเพลิงเจ้ากรรมได้สำเร็จ และสามารถบรรลุธรรมได้โดยเร็วพลัน เทอญ สาธุ